สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรพามาชมพวงชมพูอีกแล้วจากคลิปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเป็นพวงชมพูสีชมพูนะคะแต่วันนี้เป็นพวงชมพูสีขาวนี่สวยมากเลยคุณผู้ชมอันนี้สีขาวนะคะ นี่มีผึ้งมาตอมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น เยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจับให้ดู แต่ว่าอันนี้มันจะมี สีชมพูปนมาบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะคะนี่สีขาวนี่ก็ขึ้นอยู่ข้างรั้วนะคะข้างรั้วของ ไม่รู้บ้านไข่ <laughs> ไม่รู้บ้านไข่นี่คุณผู้ชม นี่ เป็นสีขาวทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนี่ แต่ว่ามันมีชมพูออกมานิดๆคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะน้อยกว่าสีขาวนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูไล่ลงมา ไล่มาไล่มาไล่มาแล้วก็นี่ตามมาเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงชมพูสีขาวหรือสีชมพูนะคะการขยายพันธุ์ก็โดยใช้เมล็ดเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้นเขาใหญ่หน่อยก็สามารถที่จะเอากิ่งเขาน่ะตัดไปแล้วชำได้แต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เคยชำก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันจะไม่รอด <laughs> แต่คนที่ชำเป็นเก่งๆนะก็โอเคอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่แต่ว่ามันจะมีสีชมพูปนมานิดนึงนี่ นะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว เนี่ยอันนี้สีขาวนะคะคุณผู้ชมคะนี่ ก็เหมือนกันนะคะก็คือการ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปอันนี้ดูเดี๋ยวให้ไล่ขึ้นไปดูเลื้อยขึ้นบนเสาไฟฟ้าเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ ขึ้นไปบนเสาไฟฟ้านู่นแต่มีชมพูแซมมานิดหน่อยนะคะ หมานะหมาในบ้านเขาเห่าละ นี่ ผู้ชมสวยมากเลยเนี่ย ให้ดูว่าพวงชมพูจริงๆแล้วนะมันก็มีหลายสีอยู่นะคะมี นอกจากสีชมพูที่เราเคยเห็นกันประจำแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสีขาวด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ ลักษณะใบมันก็เหมือนกันกับสีชมพูค่ะก็คือเป็นใบ ที่ใบมันนิ่มนะคะคุณผู้ชมนี่เนี่ยใบออกเป็นนิ่มๆแต่ก็เป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกันใบปลายใบจะแหลมๆอย่างเงี้ย นี่เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ใกล้แก่แต่ยังไม่แก่จริง เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ คือตรงนี้มันจะเป็นดอกมันที่เป็นสีขาวๆที่เราเห็นเด็ดมัน1เม็ด เด็ดมัน1เม็ดแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า นี่เม็ดมันจะอยู่ในนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ใกล้แก่นะแต่ว่ายังไม่แก่จัดเพราะถ้าแก่จัดมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดมันค่ะ เพราะว่านี้จะเริ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเอาไปเพาะไม่ได้นะเพราะว่าเม็ดมันจะแก่ไม่จัดนี่เม็ดมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ แกะมือเดียวขอโทษด้วย ออกยาก เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม นี่ เนี่ยลักษณะเม็ดมันจะเป็นแบบนี้เป็นแหลมๆอะค่ะคุณผู้ชมแข็งๆเนี่ยนี่ค่ะลักษณะเม็ดของพวงชมพูจะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะนี่ประมาณนี้เม็ดพวงชมพูจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเขาแก่จัดนะคะทั้งเปลือกนอกแล้วก็เม็ดมันเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะคุณผู้ชมอันนั้นแก่แล้ว นะคะ นี่เดี๋ยว อ๋อเราเจอแล้วนี่คุณผู้ชมมันร่วงอยู่ข้างล่าง นี่คุณผู้ชมอันนี้ยังไม่แก่นะคะแต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยแบบนี้แก่แล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ย แก่แล้วคุณผู้ชม ก็คือแบบนี้เลยเดี๋ยว จะแกะยังไงอะมือเดียวด้วย นี่อ๋อได้แล้วนี่คุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะว่าถ้าแก่แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้อันนี้สามารถนำไปเพาะได้แล้วนะคะนี่ เพาะได้แล้วแก่แล้วค่ะคุณผู้ชมอย่างนี้ใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะก็เอาเม็ดไปเพาะเลยใครเคยเพาะก็คงจะรู้อยู่นะคะเพาะกันเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปค่ะคุณผู้ชม นี่ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมก็พามาชมนะคะ พวงชมพูที่มีสีขาว นะคะ ที่มีสีขาวจากคลิปที่แล้วเป็นสีชมพูนะคะคลิปนี้เป็นสีขาวสวยมากสีขาวก็สวยนะคะคุณผู้ชมนี่ ลักษณะมันจะเหมือนกันนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าต่างกันที่สีเท่านั้นเอง โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยที่มีให้ตามใจฉันและก็ป้าพรเสมอมานะคะเอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ